อึ๊บ อึ๊บ
นี่มานั่งนี่
โอ้ย
ขออนุญาตเดิน
โดย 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 เอา ขออนุญาตนำเจ้าเด้อก็เด้อ ข้อยก็ได้ต้องไปเนาะ
โดย ฝนตกแฮงก็ไป บ่ได้หยุดเลย
โดย
แต่เก่านี่ก็หาไปตลอด บ่อยู่เฮือนเลย บ่เคยอยู่เลยเฮือน คันเฮาอยู่นี่ ลูกเฮาขาดเงินนี่ ทอน
น้องทอน
โดย
ผู้นั้นเด้
คอน
น้องคอน
โดย
ผู้นั้นเด้
น้องวันทอง
ฮะ
วันทอง
วันทอง เดี๋ยวขอเบิ่ง อนุญาตเบิ่งข้างในหน่อยเด้อ
โดย บ่เป็นหยัง
ขออนุญาตเด้อหล่าเด้อ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน FC ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญ สาละวันมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เอามื้อนี้พาพี่พาน้องขึ้นมาหาทางบ้านไซแล้วคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ หลังจากมาแต่เฮือนน้องปลาเนาะ ใกล้ๆกันนี่พี่น้องเอ๋ยเนาะ นี่ใกล้ๆกันนี่ บ่าวบุญคิดว่ามันบ่แม่นใกล้ๆขนาดนี้เนาะ แปะกันเลยพี่น้องเอ๋ย พอดีมีทาง FC เนาะ ทางแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นก็ได้รับชมคลิป ก็เลยอยากให้บ่าวบุญเนาะ เข้ามาถ่ายทำ แล้วก็ถามว่าในตอนนี้ทางครอบครัวเพิ่นนี่ขาดเหลือหยังแน่เนาะ บุญก็เลยสิมาถามก่อน เพราะว่าแม่เพิ่นก็ได้ส่งปัจจัยมาแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ บุญก็เลยจักสิซื้อหยังอะนะพี่น้อง ก็เลยมาทาบถามเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเพิ่นขาดเหลือหยังแน่ ต้องการหยังแน่ และมื้อหน้าบุญจั่งสิมาซื้อมาให้เพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอาจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบมุกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หรือว่าแม่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ เดี๋ยวบุญจะไปถามเบิ่งก่อน ผมยังบ่เคยถ่ายจักเทื่อพี่น้องเอ๋ยเนาะ สิไปถ่ายตอนนี้แหละเนาะ ไปหาไปชมนำกันพี่น้อง ไป นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาเป็นบางช่วงพี่น้องเอ๋ย ปลูดปลูดมาแล้วก็หยุดไป แล้วก็มาอีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไป อ๋อ เฮ็ดปลูดไปลอยลูกกันเนาะ เป็นตาพุงตาแพงแท้ ขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อ โดย สบายดี
สบายดี
สบายดี ห่วย หน้าตาเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้นี่บ่ เฮ้ย โอ้ย เปียกบ่ล่ะเนาะ
โดย
เฮือนชานแล้วกะ โอเค โอ้พี่น้องเอ้ยทั้ง ผู้น่ะนอนเนาะ
นอน
ผู้น้อยนอนเนาะ
โดย
เออต้องขออนุญาตบ่เป็นหยังนั่งกันแหละ อู้
โอ้ยเฮือนเฮา
โอ้
นี่นั่งขึ้นนั่งนี่กัน ลูกเฮา ตกตลอด
ตกตลอด
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อึบอึบ
นี่มานั่งนี่
โอ้ย
ขออนุญาตเดิน
โดย เอาขออนุญาตน้ำเจ้าด้วยกันเด้อขอก็ได้
บ่เป็นหยัง ต้องเฮือนเฮา
อึบโอ้ย เจ้า เป็นหยังคือเป็นตะแพงแต่ผู้นี้ ผู้หญิงหมดบ่
ผู้หญิงหมด3คน
ผู้หญิงหมดสามเลย
โดย
อ๋อ
ต้มหน่อไม้
โดย กำลังต้มหน่อไม้
โดย
อาหารหลักพี่น้องเอ้ย
เฮาแต่เช้านี่เฮาไปหาหน่อไม้
อ่า
ก็ได้หาธงก็เฮาไปขายอยู่ตลาดนี่
อืม
ฝนตกแห้งก็เปียกหมดเฮา
อืม
ก็หนาว เวียดเว้าเฮาโอ้ยฝนตกก็บ่ได้อยู่ ไปฝนตกแห้งก็ ไปขายหน่อไม้เบิ่งหนาวหมด
อืม
เปียกหมด
อืม
เฮาคันเฮาอยู่นี่ก็ เฮาบ่มีเงินให้ลูกเฮาอยาก
อืม
ให้ลูกเฮาไปขายหน่อไม้นี่
ก็เลยจำเป็นต้องไปเนาะ
โดย
อ่า
ฝนตกแห้งก็ไป บ่ได้หยุดเลยเฮา
โดย
แต่เก่านี่ก็เฮาไปตลอดบ่อยู่เฮือนเลยบ่เคยอยู่เลยเฮือน
อืม
คันเฮาอยู่นี่ ลูกเฮา ขาดเงิน
อืม
ลูกเฮาแอวเฮา
อืม
แต่เก่านี่ก็ พ่อเฮาก็บ่มีแม่ก็บ่มีตายหมดแล้ว
โดย
เฮาอยู่กับผัวบ้านนี้
อืม
พี่น้องก็ เฮาบ่มีมีแต่ พี่น้องอยู่ไกลเด้เฮา
อืม
มาบ่ รถก็บ่มีก็บ่มีไป
อืม
บ่มี คันเฮามีรถนี่ ผัวเฮาพาไปเฮือนพี่น้อง
อืม
พี่น้องเฮาย้านเฮาคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่
โดย บ้านเจ้าอยู่ไส
บ้านเฮาแต่เก่านี่ บ้านประยุทธ์
บ้านประยุทธ์
โดย บัดพ่อเฮาเอาเมียใหม่ก็พ่อเฮามาพาอยู่บ้านซะแล้วนี้
อื
ก็เฮาอยู่
ม
นำ ไปอยู่นำพ่อ
โดย
ก็ เดี๋ยวนี้พ่อเฮาเจ็บ เป็นไข้พ่อเฮาตายเลยก็เฮาเว้า
โดย
พ่อ พ่อเอ้ย พาเฮาอยู่บ้านซะแล้วนี่ก็ พ่อตายเฮาสิจักสิเฮาอยู่กับไผ อยู่กับผัวบ่มีพี่น้อง
อืม
พี่น้องก็ไกลก็ เฮาเดี๋ยวนี้เฮาทุกข์
อืม
ทุกข์คิดฮอดพ่อเด้ตลอดพ่อก็ตายแม่เฮาตายเฮาแต่ยังน้อยเลย
อืม
เลี้ยงน้อง
อืม อืม
เลี้ยงแต่น้อง เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่เวียกหนัก
โดย
ก็เลี้ยงน้องให้น้องใหญ่เด้
อืม
ก็ มีพี่น้องกับเฮานี้คันน้องเฮาใหญ่เด้
โดยโดยโดย เอาเนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญขอแนะนำตัวก่อนเนาะ
โดย โดย
บ่าวบุญชื่อว่าบ่าวบุญสาละวันเด้อ
โดย
และเอื้อยชื่อว่าแนวใดก็
เฮาชื่อออน
ออน
โดย
อายุจักปีแหละ
เฮาอายุเฮาได้ละ30ปี
อ๋อ30เฮาขออนุญาตเอิ้นน้องแล้วกันเนาะ
โดยโดย
น้องออนพี่น้องเอ้ยมีลูกสามคน
โดย
ผู้นี้
ผู้นี้ทอน
น้องทอน
โดย
ผู้นั้นเด้
คอน
น้องคอน
โดย
ผู้นั้นเด้
น้องวันทอง
ฮะ
วันทอง
วันทอง
โดย
คอนทอนวันทอง
โดย
ห่วย สระอบ่เนาะ
โดย
<laughs> จักปีแล้วผู้นี้นะผู้ใดผู้กกผู้ใดผู้กลางเลย
ผู้นี้ 3 4 ปี
ผู้นี้4 ปี
โดย
อืม
ผู้เอื้อยนี่ผู้เอื้อยกอกเด้
อ่า
ผู้เอื้อยนี่ก็เป็น5 ปีแล้ว
5 ปี
โดย
อ่า
ผู้น้องก็นอนนี่ก็2 ปี
ห้า สี่
โดย
สองเนาะ
โดย
น้องทอน น้อง คอน
โดย
น้องวันทอง
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยใช้ซะผู้เป็นพ่อเพิ่นไปใช้ซะ
พ่อ ผัวเฮาไปขุดมัน นี่ไกลเฮือนใหญ่นี่
อืม
ย่านน้ำท่วมเด้ ย่านน้ำท่วม
อ่า
ฝนตกบ่ได้หยุดเลยย่านน้ำท่วม
อ่า
ก็
เลยไปขุดมัน
โดย
มันตัวเองบ่
มันเฮาเองเฮาปลูกเองผัวเฮาปลูกกับผัวเฮา
อ่า โดยโดย อืม ได้เฮ็ดสวนมันเนาะ
โดย
ได้ขายได้หลายอยู่บ่แต่ละปี
บ่ได้หลายได้แต่500,000
ปีหนึ่ง500,000
โดย
เออก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้บ่หลายก็ดินเฮาน้อยเด้
บ่ฮอด บ่ฮอด1,000 บาทซ้ำเนาะ
บ่
<laughs> เออ เอาเนาะคือมีข้าวสงข้าวสารหลายแท้บาทนี่
มีผู้ใหญ่ ใจบุญช่วยเฮาแหล้ว
ทางบ่าวบิลลี่บ่
โดยบาบลี
เอ อมีหยังแหน่เพิ่นมาซอยน่ะ
เรามาซอยมี มอน ก็มี
สาด
โดยก็
ข้าวสาร
โดยก็คุมีก็
มี เออ
มี
โอ
ก็ม้ี
โดย
ก็ มะเผ็ดก็ เกลือ
อืม
จาน
ถือว่าเครื่องครัวเนาะเครื่องครัวเครื่องอยู่เครื่องนอนเนาะ
โดย โดย
ครบแล้วเนาะ
โดย ยัง
บัดนี้นอกจากนั้นมีหยังอีกที่ว่าเจ้ายังบ่ได้ครบในครอบในครัวเจ้านี่
ครอบครัวเฮายังบ่ได้ครบนี่ก็
นี่คือหยังแหน่เจ้ายังอยากได้หยังแหน่
เฮายังอยากได้ก็ในใจเฮานี่คิดในใจเฮาเฮายังอยากได้นี่ยังอยากได้เฮือน
อยากได้เฮือน
โดย
อ๋อ
ก็รถแน่ เฮาอยาก
โดย
ไปขายหน่อไม้เบิ่งเฮาเฮ็ดขออนุญาตเด้อ
โดย
เฮาเฮ็ดหน่อไม้ดองนี่ เฮาไปขายอยู่ตลาดนี่ก็ เขาบ่ได้ซื้อก็เฮาเมื่อเฮ็ดหน่อไม้ดอง
อืม
คันเฮาไปขายในเวียดแหน่เฮาได้30ถุง40ถุงก็ หมดเวียดซื้อไปขายอยู่ละบาวนั่น
โดย โดย
ไปขายตลาดนี่10ถุงก็เขาบ่ได้ซื้อหมดเลยก็เอาเมื่อคืนก็เฮ็ดหน่อไม้ดองอีก
อืม
ความทุกข์เฮา
อืม เดี๋ยวขอเบิ่งอนุญาตเบิ่งข้างในหน่อยเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
ขออนุญาตเด้อหล่ะเด้อ
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย
เวียดนะ
อ๋อ อืม อันนี้ก็ใส่ไม้ไอ้ใส่ผ้าห่ม บังเอาเนาะ ยามลมมาก็ปลิวแล้วนี่เนาะ เพิ่งก็เป็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้หอยเป็นซ้ายอยู่ ผ้าห่มผ้าแพรเกลือปลาแดกเป็นนัวมีเบิดแล้วเนาะ
โดย
เออ
นี่ บาลีกับผู้ใหญ่ใจบุญมาช่วยนำ
อืม
แต่เก่านี่เฮาบ่มีหยังเลย
ถ้วยบวงอิหยังก็มีเบิดแล้วเนาะ
โดยแต่เก่านี่ ข้าวก็เฮาบ่มีถ้วยบวงก็เฮาบ่มีแต่เก่านี่
โดย อืม
เฮาทุกข์แฮงแฮง
อืม
ก็เฮาไปตลอดเลยบ่ได้หยุดเลยกับผัวเฮา
โดย
คำผัวเฮาอยากได้นี่
โดย
ผัวเฮาก็ อย่าคิดหลายเมียเอ้ยเฮาก็เฮ็
อืม
ดนำ อย่าคิดหลาย ผัวเฮาอยากได้ นำนี่ก็ผัวเฮาขุดเอง คำผัวเฮาอยากได้เด้
โดย
คัน ในน้ำกินนี่ก็เฮาไปตักน้ำห้วยลูกเฮา
อืม โดย
ไปตักน้ำห้วยกิน
อืม คือลูกเจ้านี่แต่ละคนนี่กินนมเจ้าเบิดบ่
โดยกินนม
ผู้น้อยนี่ยังบ่ได้ปานมบ่
ปะแล้ว
โอ้ปาแล้ว
โดย
2 ปีเนาะ
โดย
บางคนนี่ยังบ่ได้ปะอยู่เนาะ
เฮาใส่ นี่เฮาใส่นี่ขออนุญาตเด้อ
เด้อๆๆใส่หยัง
นี่เฮาใส่นี่เฮาให้ลูกเฮาปะเด้ นี่เฮาใส่นี่นมเฮา
ใส่ยาสีฟันนี่
โดย
เอายาสีฟันทาใส่ขออนุญาตทาใส่นมนี่
โดย
ก็เลยเฮ็ดให้ลูกยานม
ลูกเดี๋ยวนี้ลูกเฮา
มันบ่กล้าดูดเด้เนาะ
โดย
เพิ่นบ่กล้าโดดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮาสบายเฮาอยากไปเด้
ยกตัวอย่างเจ้าอยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
ลูกก็บ่แอวกินนม
คันเฮาเมื่อแต่ ป่านี่ก็ลูกเฮาแอวอยากกินนมก็เฮาเมื่อยแห้งก็เฮาบ่ให้ลูกเฮากิน กัน
ลูกเจ้าคือฮู้แท้
ฮู้หยัง
แบบว่าบ่ดื้อบ่หยังเนาะ
โดย
ปกติบ่บุญนี่ไปหาสัมภาษณ์แต่หลังคาเฮือนนี่ ลูกเพิ่นนี่สิบ่อยู่ซื่อๆเด้ สิไปหั่นไปนี่อันนี้นั่งอยู่บ่อนเก่า บ่ ไว้ล่ะเจ้าซื้อหยังบอกนะบ่าวเบิ่ง
ตั้งอยู่มือคอน
ฮะ ฮะ
คอน
คอนผู้นี้เด้
ทอน ตั้งทอน คอน
ทอน เจ้าอยากได้หยังบอกนะบ่าวเบิ่ง
โดย เจ้าแม่เบิ่งแม่ตั้ง
เจ้าอยากได้หยัง
แม่เบิ่งเจ้า
ฮะ
อยากได้ตุ๊กตา
อยากได้ตุ๊กตา
โดย
ผู้นี้เด้
แม่เบิ่งเจ้า
อยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์อ้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากได้ตุ๊กตาเพิ่นอยากได้โทรศัพท์ โทรศัพท์เสียมาเฮ็ดหยัง
อยากเล่นกับกาบ
อยากเบิ่งกับกา
อยากเบิ่งกับกาบ
โดย
อ๋ออยากเบิ่งเป็ดกับกาบ
โดย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากได้ตุ๊กตานี่บ่บุญนี่สามารถซื้อให้อยู่ตุ๊กตานี่ แต่ส่วนโทรศัพท์นี่ย่าน บ่มีเงินซื้อให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เป็นหยัง ลูกเฮาก็เว้า
โดย คือในนี้เนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากขึ้นมาแล้ว เพิ่นให้บ่บุญซื้อ หยังก็ได้เนาะที่ว่า บ่าวบุญเห็นอันสมควรที่ซื้อให้เพิ่นเงินงบประมาณ 2,000 บาทเนาะเป็นเงินกีบก็ประมาณล้าน ต้นๆล้านหน่อยๆพี่น้องเอ้ย บุญก็เลยมาสิมาเบิ่งก่อนคือว่าเบิ่งเจ้ากับข้าวสารก็มีแล้วเนาะ
โดย
ถ้วยบวงปลาเดียวกับพริกแกงนัวมีเบิดแล้วเนาะ
โดย
มีหยังไข่มีแล้วบ่
ยังค่ะ
ไข่ไก่ยังบ่มีเนาะ
โดย
อีหลามักกินบ่ไข่ไก่
ไปอย่าจ้า ไป
กินบ่ไข่ไก่
กิน กิน
<laughs> จะได้ตุ๊กตาเนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะบุญสิ ซื้อมาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าซื้อหยังแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตุ๊กตาน้องเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็พวก มีหยังแหน่พี่น้องที่จำเป็นเนาะคือว่ามีครบไปแล้วสิ่งจำเป็นก็เนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มีเงินติดโตเท่าใดเดี๋ยวนี้เงินเก็บของเจ้า
เงินเฮา มี เฮาไปขายหน่อไม้แต่เช้านี้เฮามี 20,000
20,000เนาะ
โดย
ทางบาเบอรี่เป็นหยังเพิ่นบ่ได้มาให้บ่
ให้แล้ว
ให้แล้วเนาะ
โดย
แบบรวมเบิดทั้งเบิดทั้งมวลเงินเก็บเก่าตอนนี้เท่าไหร่
รวมหมดบา
โดย
ลีให้นี่ รวมทั้งหมด ดี3 แสน3 ล้าน
3 ล้านเนาะ
โดย3,700,000
3,700,000
โดย
เฮ้กะสาธุนำเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่น คิดเห็นเนาะ
โดย
แล้วเงินส่วนนี้เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เงินนี้
โดย
เฮาอยากเอาไว้ ย้านลูกเฮาเป็นไข้ อยากซื้อยาแน่อยากซื้อหยังแน่
โดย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 
เรื่องเครื่องนี่ เฮาบ่อยากซื้อ เฮาอยากเอาไว้ ย้านลูกเฮาเป็นไข้นั้น
โดย ให้ลูกเป็นไข้เป็นหนาวเนาะก็เลยเก็บไว้ยามใช้ที่สิ่งที่มันจำเป็นเนาะ
โดย โดย นี่เฮา ซ้ำเงินเฮา3 ล้านนี่ล้านหนึ่งก็เฮาอยากเฮ็ดปมสมครัวเด้
ปึ้มสำมะโนครัว
โดย
ยังบ่มีบ่
ยังบ่มี
โดยโดย
คันเฮามีปมสมครัวนี่ก็ เฮ็ดหม้อก็บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าคน เทือน คันเฮาบ่มีปมสมครัวเว้าเทือน
มุ้งมีบ่มุ้งนี่ มุ้งกลางนอนนี่มีบ่
มี มีแล้วมันเสีย
ฮะ
เสียหมดแล้ว
เสียมันขาดบ่
โดย โดย
โอเคมื้ออื่นเดี๋ยวโบนซื้อมุ้งมาให้ได้อเด้อ
โดย
มุ้งแน่พี่น้องงบเงิน ล้านปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่บุญที่ซื้อ มาก่อนแล้วก็มันเหลือเท่าใดบุญสิเอาเงินเป็นเงินไว้ให้ละกันเนาะ
โดย
จังได้กับพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์บอกกับบุญนี่เด้อพี่น้องเด้อว่า เฮ็ดอันใดในสมควรในครอบในครัวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีความฝันก็จะได้เฮือนเนาะเฮือนก็ ครัว อันนี้เฮือนไผซั่นนี่
เฮือนผัวเฮา
เฮือนผัวเจ้า
โดย
เจ้ามาอยู่นำผัวเนาะ
โดยเฮาอยู่นำผัวเฮาก็
ใช่สิเฮือนแม่ย่าเจ้าน่ะ
เฮือนแม่ย่า เฮือน
เฮือนคือเฮือนแม่ของผัวเจ้าน่ะ
แม่ของผัวเฮาอยู่ทางนั้นแม่ย่าผัวเฮาตายแล้วยังแต่พ่อ
แล้วอยู่เฮือนอยู่ทางผู้บ่
โดย
โดยโดยโดย ฮู้ลูกฮู้นี่ลูกเจ้าเนาะ
โดย
บ่ปากบ่ติงแล้วก็นั่งเบิ่งอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
<laughs> นั่งเว้าปากบ่ตีงอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
เลย
เฮาอยากให้เจ้าเมือหน่อไม้
ฮะ
เฮาอยากให้เจ้าเมือหน่อไม้หาธงเด้อ
หน่อไม้นี่
โดย
โอ้บ่เอาก็ยาบ่เอาก็ยาเอาไว้ขายโลด
โดย โดย
ซุมข่อยก็มีกินอยู่เนาะกินหน่อไม้หลายบ่ได้เจ็บกระเพาะข่อยนี่
โดย โดย
อ่า
เฮาก็คือกันกินหน่อไม้นี่เจ็บกระเพาะเลยเฮา
อ่า โดย
เฮากินเคยเฮากิน
<laughs> เอาซะมื้ออื่นเด้อสิมาเยี่ยมมายามใหม่ เนาะ มื้อนี้บ่มีหยังมาให้ซ้ำ มื้ออื่นเด้อจังเอาเด้อ เห็นบ่ ขนมมีกินอยู่บ่ขนม บาววิลลี่เอามาให้อยู่บ่ขนม
ให้แล้ว
กินอยู่บ่
โดย
ประหยัดกินเด้อ
โดย ไข่ก็ยังไข่เฮาประหยัดให้ลูกเฮา
ไข่บ่
โดย
ยังอยู่บ่ไข่กะ
ยัง เฮาบ่ได้กินเฮากินแต่ มื้อหนึ่งก็ พอ2-3มื้อก็เฮาบ่ได้กินเลย
หลายบ่ไข่เจ้าหลายบ่
ยังน้อย
ทอด ทอดให้มันกินต้มเด้อ
โดย
ให้เด็กน้อยกิน เอาเนี่ยพี่น้องฝนก็เริ่มลงมาอีกแล้วเนาะกระหน่ำหวั่นไหวลงมาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย กระหน่ำมาเรื่อยๆเลย เนาะ มีแต่มื้ออื่นเด้อเฮาสิมาหาเด้อ
โดย
ซื้อ
สบายดี
อืม
สบายดีลูก
อ่า
สบายดี
แนวกินเด้อยากกินหยังบ่ ซี้นหมูซี้นหยังกินอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่เคยกิน
บ่เคยกิน
โดย
เดี๋ยวบุญสิเบิ่งซื้อแนวกินมาไว้ให้ก็ได้เด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
ซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเค มื้ออื่นพ้อกันใหม่ซะเนาะ
โดย
มื้อนี้เมื่อก่อนเนาะสบายดี สบายดีเด้อ
สบายดีลูก
สบายดีเด้อบัญชวน
สบายดี เออสบายดี
เออ โดยไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้ามื้อใน
โดย
มื้ออื่นพุ่นแหละเนาะสิเข้ามาใหม่
โดย
ไปซื้อเครื่องซื้อของมาให้มื้อนี้มา ทาบทามข่าวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นขาดเหลือหยังแหน่ครอบครัว ชื่อหยังก่อนจ้าน่ะ
ออน
ออนเนาะ
โดย
ออนทอน
โดยวันทอง
ทองวันทอง
โดย
โอ้ยพี่น้องของไอ้ชื่อเพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นเฮือนเป็นซ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ค้ำหน้าค้ำหลังพี่น้องเอ้ยเฮือนก็ได้ นี่เนาะ ใกล้กับเพื่อนน้องปลาพี่น้องเอ้ย เพื่อนของน้องฮอนด้าเพิ่นเนาะ สภาพเพื่อนเพิ่นก็คือเห็นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ความฝันน้องเพิ่นก็คือเนาะ อยากได้เฮือนเนาะ อยากได้รถจักรพี่น้องเอ้ยเนาะ ผมก็ยังบ่เคยมาถ่ายจักเทื่อ แต่มื้อนี้เป็นครั้งแรกเนาะ ก็สิมื้ออื่นเนาะ ก็สิได้เข้ามาหาเพิ่นใหม่ เป็น ก็สิไปซื้อเนาะ ซื้อพวกสิ่งที่มันจำเป็นเนาะ ให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปซะ โอเค คลิปนี้ลาก่อนซะพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทางพี่ใจดีเนาะ หรือว่าทางแม่ใจดี ที่ให้บุญมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้ มื้ออื่นเด้อแม่เด้อ ลูกสิซื้อเครื่องอยู่ของกินมาให้เพิ่นเนาะ ซื้อตุ๊กตามาให้น้องๆเพิ่นเล่นเนาะ <laughs> คือน้องซาซื้อก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย ซื้อตุ๊กตามาให้เพิ่นก็ดีใจอย่างใหญ่เลยเนาะ บ่เคยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สบายดี